นี้เราจะมาสอนวิธีการ Rickroll เพื่อนคุณ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มเลย อย่างแรกนะ เราจะต้อง Rickroll คนดูของเราก่อน โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ให้เราเข้าไปที่ Replit นะ พอเราเข้ามาที่ Replit แล้ว ให้เรากด <laughs> พอเราเข้ามาที่ Replit แล้วให้เรากดเข้าไปที่ Replit นะครับท่านผู้ชม โอเค กด create นี่ new Replit นะ ตรงนี้ กด create new มา ไม่ ไอเชี่ย search template template ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เจอแล้วเฮียพอเรากดปุ๊บ เรากด create กดปั๊บนะ ตรงนี้ให้เรารอ พอมันขึ้นหน้าแบบนี้ มันขึ้น ready แล้ว เรากลับไปที่แอปตัวเองนะ แอปของ Replit คลิปนี้อาจจะลำบากหน่อย โทรศัพท์กาก รอแป๊บนึงแล้วคุณควรจะเห็น นี่ไง flags ที่เราเขียนมาเมื่อกี้ กดเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้ว เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีขึ้นให้เรากด run ซึ่งอย่าพึ่งนะ เราจะต้องเขียนแบบนี้ก่อน ตรงนี้มันขึ้นว่า return hello world ใช่ไหม ตรงนี้เราเขียนเป็น redecode เดี๋ยวพิมพ์ตรงนี้ก่อนปุ๊บเว้นวรรค redecode พิมพ์ถูกไหมเนี่ยเฮียนี่ แบบนี้นะ พิมพ์แบบนี้นะ และให้เราลงมาตรงนี้ พิมพ์แบบเดียวกัน re เจอคือตรงนี้ ปุ๊บ เว้นวรรค วงเล็บ ปีกา วางลิงก์ Rickroll ลงไป ปุ๊บ กด run เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว เราอาจจะไม่เห็นอะไรเลยถูกปะใช่ มันไม่เห็นแน่ๆอยู่แล้ว ให้เรา copy ตรงนี้มา กดคัดลอก และเราเอาไปวางที่ Google วางปั๊บ เราก็จะมาที่ลิงก์ Rickroll ทันที ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ